ยุคนี้ต้องเรียกว่าเป็นยุคดอกเบี้ยบานค่ะ ดอกเบี้ยทั่วโลกนั้นกำลังบานสะพรั่งยิ่งกว่าสวนดอกไม้ ก็เป็นผลมาจากยาแรงของธนาคารกลางทั่วโลกนั่นเองค่ะ เป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อจะสกัดกั้นเงินเฟ้อ แต่ปรากฏว่าพอดอกเบี้ยขึ้น ดอกเบี้ยเงินกู้ก็ขึ้น และพวกราชาเงินผ่อน พวกเศรษฐีเงินกู้อย่างพวกเราที่ผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ก่อนจะบรีฟให้ฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ beartai BRIEF กันด้วยนะคะ ผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา มีมติ 6-1 เสียง ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปี ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยของไทย ขณะนี้ขึ้นไปอยู่ที่ร้อยละ 0.75 ต่อปี เหตุผลในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ก็หนีไม่พ้นอัตราเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงค่ะ โดยปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในไทยตอนนี้และทั่วโลกไม่ได้เกิดจากกำลังซื้อที่สูงขึ้น แต่เป็นเงินเฟ้อที่มาจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เพราะว่าราคาพลังงานและราคาปุ๋ยซึ่งแพงขึ้นจากภาวะสงครามค่ะ เมื่อมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ย่อมหมายความว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากก็จะเพิ่ม ในขณะเดียวกันอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อก็จะต้องสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และก็จะส่งผลให้ลูกหนี้อย่างพวกเรานี่แหละค่ะ มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ยิ่งคนที่ผ่อนบ้าน ซึ่งเป็นสินเชื่อก้อนใหญ่ ผ่อนกันนานหลัก10 ปีขึ้นไป ย่อมจะได้รับผลกระทบมากกว่าใครๆ beartai BRIEF ได้สอบถามไปยังคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายและกำกับสถาบันการเงิน 2 ธนาคารแห่งประเทศไทย โดยเราได้รับข้อมูลว่าอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านที่สูงขึ้นนั้น จะกระทบคนผ่อนบ้านใน 2 รูปแบบค่ะ รูปแบบที่ 1 คือกลุ่มที่ได้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้แบบคงที่หรือ Fixed Rate ลูกหนี้กลุ่มนี้จะไม่ได้รับผลกระทบมากนักค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยเงินกู้จะยังคงถูกคิดไปตามสัญญาค่ะ โดยธนาคารบางแห่งก็จะมีโปรโมชั่นสินเชื่อบ้าน เช่นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แบบคงที่ 3% ใน 3 ปี แล้วก็จะค่อยปรับเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แบบลอยตัวในปีต่อๆไป ซึ่งถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้ก็ยังพอมีเวลาปรับตัวและมองหาเงื่อนไขเงินกู้ใหม่ๆ ก่อนที่ดอกเบี้ยตามสัญญาจะเปลี่ยนไป หรือที่หลายคนเรียกติดปากว่า Refinance นั่นเองค่ะ แบบที่ 2 ก็คือกลุ่มที่ได้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้แบบลอยตัว floating rate ลูกหนี้กลุ่มนี้จะได้รับผลกระทบมากกว่ากลุ่มแรกค่ะ เมื่ออัตราดอกเบี้ยในสัญญาถึงกำหนดปรับตัวเป็นแบบลอยตัว ค่างวดที่ชำระในแต่ละเดือน ก็จะมีภาระดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นค่ะ หากเราจ่ายค่างวดบ้านเป็นจำนวนเงินเท่ากันทุกๆเดือน เมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ก็จะเหลือเงินมาตัดเงินต้นได้น้อยลง และส่งผลให้งวดสุดท้ายของสัญญา อาจจะมีเงินต้นที่เราต้องชำระเพิ่มมากขึ้นกว่าที่คิดค่ะ ดังนั้นลูกหนี้จึงจำเป็นต้องเพิ่มค่างวดบ้านให้มากขึ้นในแต่ละเดือน เพื่อจะต่อสู้กับดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะคะ
ที่ผ่านมาก็ต้องเรียนว่าโดยส่วนใหญ่อะค่ะสินเชื่อบ้านเนี่ยถ้าจะมี fix ก็เคย fix กันอยู่ที่ประมาณช่วงโปรโมชั่นบางทีเราจะเรียกว่าเป็นช่วง teaser rate นะคะก็คือช่วงการปล่อยสินเชื่อประมาณ3ปีแรกนะคะที่หลายๆที่ก็จะมีโปรโมชั่นที่จะจัดโปรแกรมดอกเบี้ยต่ำขึ้นมาแต่ก็ต้องเรียนว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายสถาบันการเงินนะคะเราสามารถเข้าไปดูจากตารางเปรียบเทียบนะคะค่าใช้จ่ายหรือว่าดอกเบี้ยของสินเชื่อบ้านในเว็บไซต์ของแบงก์ชาติได้นะคะหรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของแต่ละสถาบันการเงินได้เนี่ยเราพบว่าแบงก์ได้มีการปรับตัวมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะไม่เกี่ยวกับรอบนี้นะคะแบงก์ได้มีการปรับเปลี่ยนในการบริหารอัตราดอกเบี้ยความเสี่ยงเรื่องนี้ไว้ละเพราะฉะนั้นก็เราจะเห็นแล้วว่าอาจจะยังมีแบงก์จำนวนน้อยนะคะที่ยัง offer rate fix 3ปีอยู่ในขณะที่แบงก์ส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วนะคะเช่นว่าอาจจะ fix เพียงแค่6เดือนนะคะเพื่อให้มัน match กับขาเงินที่เขาเอามาจากการรับฝากเงินนะคะหรืออาจจะ fix ไปถึง1ปีนะคะหรือบางที่เนี่ยอาจจะลอยตั้งแต่ปีแรกเลยก็ได้ก็คือลอยตัวตลอด
อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านที่สูงขึ้นในยุคนี้ทำให้หลายคนที่มีความฝันว่าอยากจะซื้อบ้านเกิดความลังเลค่ะ ใครที่กู้ไปแล้วก็ยิ่งกังวลมากขึ้น ธนาคารแห่งประเทศไทยมีคำแนะนำมาฝากค่ะ
ถ้าจะแนะนำก็คงต้องบอกว่าเวลาที่เรากำหนดเทอมชำระเงินบ้านนะคะเราจะกำหนดเป็นเหมือนจำนวน fix amount คราวนี้ถ้าเราพบว่าดอกเบี้ยสูงขึ้นนะคะแล้วเราจ่ายด้วย fix amount เท่าเดิมอะค่ะจำนวนงวดที่จะหมดตอนจบอะมันอาจจะต้องขยายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีกำลังหรือมีความสามารถอาจจะต้องเข้าไปคุยกับแบงก์ว่าจะมีการปรับงวดการชำระจะเพิ่มขึ้นหรือไม่นะคะกับอีกทางนึงในทางตรงกันข้ามนะคะซึ่งคิดว่าผู้ฟังหลายท่านเป็นห่วงมุมนี้ก็คือว่า คิดว่าดอกเบี้ยที่ขึ้นนะอาจจะจ่าย10,000เท่าเดิมไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะอาจจะต้องจ่ายลดลงในภาวะแบบนี้นะคะก็ต้องเรียนว่าปัจจุบันนะคะเรายังมีมาตรการปรับโครงสร้างหนี้นะคะหรือว่ามาตรการแก้หนี้ระยะยาวที่เรายังใช้อยู่ ทางลูกหนี้ที่คิดว่าอาจจะประสบปัญหาในการผ่อนชำระไม่ว่าจะจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นจากผลกระทบโควิดที่ผ่านมานะคะสามารถติดต่อสถาบันการเงินเจ้าหนี้นะคะอย่ารอให้เป็นหนี้เสียนะคะแล้วก็เข้าไปติดต่อแล้วก็ลองดูว่าจะสามารถปรับโครงสร้างหนี้เช่นขยายระยะเวลาชำระหนี้ออกไปได้หรือไม่นะคะหรือขอลดอัตราดอกเบี้ยบางส่วนเป็นการชั่วคราวได้หรือไม่ค่ะ สมมุติเรามองแล้วว่าเทรนด์ตอนนี้ดอกเบี้ยอาจจะเป็นขาขึ้นนะคะ สิ่งแรกเลยเราคงต้องมาประเมินภาระค่าใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันเราก่อนนะคะ สำรวจว่าเรามีภาระหนี้อย่างอื่นไหม เรามีรายได้อย่างอื่นไหม เราต้องมาประมาณก่อนนะคะว่าถ้าสมมุตินะคะว่าถ้าเราจะซื้อสินทรัพย์ ซึ่งจริงการซื้อบ้านเนี่ยก็เป็นปัจจัย4อย่างหนึ่งนะคะ ที่ถ้าเราเข้าไปซื้อมันก็เป็นสินทรัพย์ มันก็เหมือนบางคนก็จะมองว่าเป็นการออมประเภทหนึ่งเหมือนกัน แต่เนื่องจากการซื้อต้องผ่อนชำระนะคะ ต้องไปกู้เงินนะคะ ต้องมีต้นทุนในการจ่ายต้นจ่ายดอกต่อเดือนนั้นถ้าแนะนำท่านผู้ฟังนะคะ ก็คงต้องเริ่มต้นเราต้องประมาณสำรวจรายรับรายจ่ายของเราก่อน ว่าเราเนี่ยต่อเดือนเราคิดว่าเราจะมีเงินออมเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินเท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าเราซื้อบ้านเนี่ยที่เราจะต้องมีต้นทุนในการผ่อนชำระที่เพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ เราก็ต้องดูตั้งแต่ว่าสำรวจราคาบ้านที่เราจะซื้อก่อนด้วยบ้านแบบนี้นะคะ ด้วยอายุตัวเราเท่าไหร่เนี่ยกำหนดเทอมการชำระเงิน ตอนนี้โปรแกรมของเวลาเราเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีโปรแกรมทั้งที่ไม่ใช่ของแบงก์ก็มีนะคะ ของแต่ละแบงก์ก็มีนะคะ ว่าเราลองคีย์เข้าไปนะคะ ว่าถ้าเราจะกู้ด้วยเงินต้นสมมุติ 500,000 นะคะ ด้วยดอกเบี้ยแบบนี้เขาจะคำนวณออกมาให้เลยนะคะ ว่าต่องวดเราต้องผ่อนเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำก็คือแต่ละท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสำรวจรายรับรายจ่ายเราก่อน แล้วถ้าเราจะซื้อบ้านอีกหนึ่งหลังด้วยภาระผ่อนที่เราคำนวณเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราจะยังมีเงินเหลือพอที่เราตั้งใจจะใช้ในต่อเดือนเป็นค่าใช้จ่ายต่อเดือนหรือเป็นเงินออมที่เราเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินหรือไม่ค่ะ
ขอบคุณคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์และธนาคารแห่งประเทศไทยสำหรับข้อมูลและคำแนะนำดีๆในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะคะใครที่มีสินเชื่อบ้านอย่ารอช้ารีบไปดูสัญญาว่าใกล้ช่วงที่ดอกเบี้ยกำลังจะหมดโปรโมชั่นหรือใกล้จะปรับเป็นดอกเบี้ยลอยตัวแล้วหรือยังรีบเลยนะคะมองหาสถาบันการเงินเพื่อเตรียมรีไฟแนนซ์แล้วก็อย่าลืมคำนวณต้นทุนแฝงอื่นๆว่าคุ้มค่ากับการรีไฟแนนซ์หรือเปล่าด้วยนะคะต้นทุนแฝงก็อย่างเช่นค่าเบี้ยปรับชำระก่อนครบกำหนดค่าประเมินราคาหลักทรัพย์และค่าธรรมเนียมการจดจำนองค่ะโดยเราควรเตรียมตัวอย่างน้อย1เดือนก่อนที่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในสัญญาจะปรับเป็นแบบลอยตัวนะคะ สำหรับคนที่เดือดร้อนไม่ไหวแล้วจริงๆกับค่างวดบ้านในช่วงนี้แล้วก็เข้าไปเลยค่ะไปเจรจากับสถาบันการเงินไปเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือขอขยายระยะเวลาการผ่อนชำระได้ต้องไปเจรจาค่ะอย่าปล่อยให้เป็นหนี้เสียเด็ดขาดนะคะ ซึ่งทั้งการเจรจาขอลดดอกเบี้ยและการรีไฟแนนซ์นั้นนอกจากจะช่วยให้เราประหยัดดอกเบี้ยแล้วก็ทำให้เราสามารถชำระเงินต้นได้มากขึ้นเราจะสามารถปลดหนี้ได้เร็วมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ